ไม่ใช่แล้วเริ่มสูนแล้วครับพี่น้องครับ มันดึงดูหลายมันบ่ยอมติด
พูดเหลียเว้ย มันยังแก้หนีเงี้ยกัน
โอ้ย พี่น้อง โอ้ตอนเราจมมาหนึ่งกดท้ายกับว่าท่านครับพี่น้องครับ เราปล่อยให้ป่า เรา
บัดสิติดบ่
บัดสิติดเบิ่งดูฮอดบ่ได้ดึงใส่เบิ่งดูเมียยกใส่เบิ่งดูพูดนะพี่ พูดนะครับพี่น้องครับเนี่ยหลุดซ้ำ ได้บ่ล่ะเมีย โอ้ย นี่ล่ะป่าบ่เต็มใจติดเป็นซั่นล่ะ ยกขึ้นว่าสิย้ายเบ็ดว่าซั่นติดเสยไหมครับพี่น้องครับ สมกับเราป่วยอยู่ดอกวันหนึ่งนี่เราป่วย <laughs> อยากให้พี่น้องได้ยินเด้ครับผม เราศูนย์
ของอีกแล้ว
ของอีกแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้
แต่เบิ่งเด้อ
อิ่มมึงเถอะ อิ่มมึงเถอะกูอยากลงวังหัน อู้
<laughs> เราหากระมัดเบ็ดลงไปแม่พี่น้องติดอีกแล้วแม่แล้วดึงขาดอีกเลย
ขาดแล้ว ว่ามันเป็นหาดวงหกดวงแล้วติบัดนี้ น่ะมัน ยึดงาพักบุ้งเนี่ย
ดึงถอยหลังเอาครับแม่
ไว้ก็ขาดคือเก่า
ขาดกระซังแล้วก็ไปตัวหมูตัวว่าอันปลาใหญ่ดึง
นี่ดิ นี่ขาดแล้วเห็นบ่
ขาดอีหลีขาดบ่แม่
ขาด
ตะกัวก็เสียบัดนี้
ทุกอย่างนั่นล่ะ
ปล่อยแม่แม่
การปล่อย ปล่อยแล้วมันก็คือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
โอ้ยก็เมื่อยนะมึงเด้อบาดที่นี่ สั่นนี่ เงาๆก็บ่ตอดบัดนี้
บางทีว่าตัวกับตัวอาจารย์สั่นแล้วก็มาเกาะดีๆเห็นบ่
โอ้ย
ไปละพี่น้อง
กวางก้นก็ยัง
เราศูนย์เราไปละ <laughs> เดี๋ยวกันโฮมบ่แม่ โอ้ยพี่น้องครับปลาอีกาล้วนๆเลยครับพี่น้อง
มันตัวน้อยมันบ่ตัวใหญ่
ปลาสามตัวปน
<laughs> บ่อิ่ม
อิ่มนี่ครับกินข้าวคำใหญ่ๆเอาตอดแล้วดึงแล้วครับพี่น้องติดแล้วครับพี่น้องนาน
ตัวใหญ่
นี่เห็นบ่ตัวบักไงครับพี่น้องครับเฮ้ยแม่ยายเราหมานครับพี่น้อง
ตัวเป็นตะลิตูนซะ
<laughs>
ตัวใหญ่แห้งไอ้
ตัวใหญ่แฮะ
นี่ไปอีกแล้วได้ตัวนึงอีกแล้วนี่
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งได้เบิ่งมันจะดึง ติดแล้วครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนตัวปลาครับพี่น้องครับ10 ตัวปิ้งมันนี่จึงอิ่มนี่เมีย
ตัวบักใหญ่โอ้ย
ดึงนะครับตอดแล้วครับ ปึ๊บ
แน
ไม่ติดครั่บ
ที่ตัว เป็นยังบ่ติดนี่
ต้องเป่ามุ่น
น้อยแห้งมันตัวน้อยแห้ง
เมียจะเป่ามุ่นแล้ววะ
<laughs>
เป่ามุ่นเรียกปลาเด้อแม่เด้อ
วางเลยล่ะ
มาเด้อมากิน
จังคำจังบ่
มาเด้อมากินเบ็ดกูว่าทันตัวพี่น้องเด้อครับ ปึ๊บติดแล้วครับพี่น้องไอ้ ใส่สวยใส่สวย นั่นพี่น้อง
โดนไปก็สิได้ปนคืออันล่ะ
ว้าอย่าว่าจะได้ปนเนี่ย โดนไปโดนไปฮอดได้ขายครับ ดึงแล้ว ปึ๊ก ได้แล้วครับพี่น้องโอ้โห ปึ๊กติดแล้วครับพี่น้อง เว้ยตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆโอ้ย
โอ้ย
อ่อนซ้อนตัวปลาครับพี่น้องครับ ดึงแล้วครับพี่น้องครับเอ้ยพี่น้องเบิ่งตัวปลาครับพี่น้อง แต่ว่าผมว่ามันก็ใหญ่กว่าปลาเข็งหน่อยเลยครับพี่น้องครับ ปลาอีกาหรือว่าปลาหมอสร้างเหยียบครับพี่น้อง นี่นะครับดึงนี่แหละครับพี่น้องครับติดมาแล้วเอ้ยอ่อนซ้อนตัวปลาครับพี่น้องครับ เบิ่งตัวปลาใกล้ๆครับพี่น้องครับ
บ่เห็นดอกนั่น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 
กำหัวบ่เห็นหางครับพี่น้องน้อยหลายครับ
นี่ตูนซาด
แต่ว่ากับพ่อได้รุ่นนี้เนาะ
ผู้มาเทไทยก็มาไทยเอาตัวไงคักไอ้โอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านสาขว้างครับ เขื่อนน้ำมาครับดึงอีกแล้วครับพี่น้องเห็นว่า
ก็บ่ติดอยู่ได้ล่ะ
มาครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับ มาเด้อครับ ดึงอีกแล้วครับแต่ไม่ติดนะครับ
เอาลงไป
เอาให้มันคักๆให้มันอิ่มสูสา
บ่เอาดอกที่ปลาดิที่
<laughs> หนึ่งแล้วครับพี่น้องติดนานเป็นไดหลอกแหลกว่ามึงใส่แม่โซ่ตัวปลาก็โน่นเนี่ยโอ้พี่น้องเบิ่งตัวปลาครับพี่น้อง
น่าอายเพิ่น
อุ้ยบ่อายแล้ว นี่ล่ะคนหมานพี่น้อง
โตใหญ่คักให้เว้ย
คนหมานแท้ครับ
บ่คนลูก
เอาตัวละโลด้วยบาทนี่ เจ้าก่อเงี้ยหรอแม่เจ้าคือที่เอาลงไปแล้ว
บ่อันนี้เก่าหั่นละ
บ่มันยังติดอยู่อ่ะ
นี่หน่อยๆอยู่
ดึงเสยไหมครับพี่น้อง ดึงแล้วครับพี่น้องอุ้ยอุ้ย นี่เงี้ยเก่าครับพี่น้องใส่เก่าคือเก่าครับ เบ้ยพี่น้องไอ้เบิ่งเถ่าแม่เล่าหมานครับคนหมานครับดึงเอาดึงเอาไหมครับเอ้ย แต่รุ่นขนาด คันได้
บ้านนั่น
คันถือปลาเดี๋ยวหัวสุกสุยเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ใครเดี๋ยวแต่บ่ถือปลา ถือปล่อยถึงจม
ตัว นั่นไรอ่ะ
นั่นได้ก็จมนี่เนาะแม่เนาะ บ่ได้บ่ว่าไอ้เด้ไปก่อขี้หินอีกกันวะ ลากแล้วลากแล้ว เบิดเนี่ยทำมา
ก็เมียนะมึงล่ะมึง
เอ้ย
กินแต่เงี้ยป่านนี่
เนาะลงไปตบปากมันอะไรอย่างเมีย
ปวดเหลือแล้ว
ยันเท่าแม่เลยมุดลงไปตบปากปลาตัวนี้อยู่เมีย